ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ เป็นวันหยุด พิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุด วันสงกรานต์ครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ แรมแปดค่ำเดือนห้าครับ <laughs> วันสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวของเมืองไทยเราด้วยครับ หลายๆท่านก็คงได้กลับไปอยู่กับครอบครัวครับ หรือว่าไปท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับ หรือแม้กระทั่งหลายๆท่านหลังจากที่ รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วก็อาจจะออกไป สนุกสนานกับการเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันด้วยครับ เทศกาลสงกรานต์ในแต่ละปีก็จะมาพร้อมกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวครับ ผมเองปีนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็ยัง อยู่ในสวนเหมือนเดิมครับ ถือโอกาสนี้อยู่กับครอบครัวครับ <laughs> อาจจะเป็นด้วยวัยของเราด้วยครับ ก็เลยอยากจะอยู่แบบสงบสงบครับ ส่วนเรื่องความสนุกสนานรื่นเริงก็คงต้อง ปล่อยให้หนุ่มๆสาวๆเขาทำไปครับ การทำสวนของผมตอนนี้ก็คงต้องเลือกทำในช่วงเวลาที่แดดไม่ร้อนครับ ช่วงเช้าๆครับ หรือไม่ก็ช่วงแบบเย็นมากๆไปแล้วครับ ผมคิดว่าในการทำสวนถ้าเรา ทำเยอะจนเกินไปจน เราไม่มีเวลามาดูแลรักษาให้ทั่วถึงมันก็อาจจะทำให้สวนของเราทรุดโทรมไปได้ครับ ก็เหมือนผมนี่แหละครับ ตอนแรกก็ มีโครงการในหัวเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ก็เลยทำนู่นทำนี่กระจัดกระจายเต็มไปหมดครับ ผลสุดท้ายเนื่องจากว่าเราไม่มีเวลาเพียงพอที่จะ มาดูแลสวนของเรามันก็เลย ทำให้สวน ของเรารกร้าง โดยเฉพาะโคกหนองนาครับที่ผม ลงทุนลงแรง หมายมั่นปั้นมือว่าจะทำให้เป็นที่ พักผ่อนแล้วก็เป็นจุดสวยงามของสวนครับ สภาพตอนนี้ก็คือเละตุ้มเป๊ะครับ <laughs> แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเราได้วาง พื้นฐานไว้เรียบร้อยแล้วครับ สิ่งที่ผิดพลาดไปตอนแรกๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการปูผ้ายาง อะไรต่างๆครับ ที่ผม สั่ง ไม่ใช่สั่งครับ ที่ผมซื้อมาแล้วก็ซื้อมา เล็กเกินไปครับ มันก็เลยปูแล้ว มันไม่ครอบคลุมครับ ทำให้ น้ำไหลซึมออกไป แล้วการเก็บกักน้ำก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไปครับ ผมก็จะรื้อพลาสติกที่ปู ออกไปก่อนครับ แล้วก็จะปรับปรุงถากถางต้นไม้ใบหญ้าที่รกๆครับให้มันสะอาดสะอ้านตาขึ้นครับ พลาสติกก็คิดว่าจะสั่งซื้อ ให้กว้างกว่าเดิมครับ เพื่อที่จะเอามาปูใหม่ ยังไม่ยอมแพ้ครับ ยังยังจะสานต่อโครงการต่อไปอีกครับ <laughs> พืชผักในสวนช่วงนี้ก็ ปลูก กักตุนไว้เยอะแยะแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น พืชที่กินใบกินดอกกินผลครับ แล้วก็ทยอยแอบปลูกนู่นปลูกนี่ไปเรื่อยๆครับ การทำสวนของผมช่วงนี้ก็จะ เน้นเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ครับ อย่างต้นจามจุรีที่อยู่ตรง นี้ก็ตอนแรกปลูกไว้ก็ไม่คิดว่ามันจะโตเร็วขนาดนี้ครับ พอมันโตขึ้นมาแล้วก็ มองแล้ว มันไม่เหมาะครับที่จะอยู่ตรงนี้ก็เลย ต้องทำการตัดครับ ก็ถือว่าต้อง เสียเหงื่อเสียแรงไปเยอะพอสมควรครับในการที่จะ โค่นมันลงมาครับต้นจามจุรีต้นนี้ ผลสุดท้ายก็โค่นมันลงมาจนได้ครับ ต่อไปบริเวณนี้ก็คงต้องปรับปรุงใหม่ครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะปรับเปลี่ยนไปในแนวทางไหนครับ ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านจงมีความสุขความสมหวังในวันสงกรานต์ปีนี้ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงรับยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ